แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชม 18 พฤศจิกายน 2564 พรุ่งนี้โอนเงินแล้วก็เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ได้ทุกคนไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ติดตามรายละเอียดค่ะ และก็กรมบัญชีกลางยืนยันจ่ายเงินให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน เติมเข้าไปในส่วนของบัตรกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ส่วนเป็นเงินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์จากทางกระทรวงการคลังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะ กระทรวงการคลังนัดโอนเงินให้กับคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เติมเข้าไปในบัตรให้แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หรือถ้าหากไม่ใช้จ่ายสามารถทบสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ 18 พฤศจิกายนโอนเงินตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายการที่ 1 ที่จะโอนพรุ่งนี้ก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการ และถ้าหากไม่อยากกดออกมาใช้ก็สะสมภายในบัตรใช้ในเดือนต่อไปได้ค่ะ ส่วนวงเงินที่ 2 ที่จะได้รับก็คือเงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนเกิน 100 บาทถือว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเอง ในส่วนของการโอนเงินจะเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการ และที่สำคัญค่ะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟยังมีการจ่ายแล้วก็เติมเข้าไปในบัตรอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องกดออกมาใช้เป็นเงินสดก็ได้ หรือว่าสะดวกกดออกมาใช้เป็นเงินสดก็ได้ เพราะวงเงินตัวนี้สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ